อันนี้ลองนะคะ ทดลองออกอากาศนะคะ อันนี้จะเป็นทดลองออกอากาศนะคะของเซลล์นะคะแอมมี่นะคะ เดี๋ยวเราพาทุกคนนะคะมาชมนะคะรถในเต็นท์กันเลยนะคะมาที่โซนแรกเลยนะคะ ใครเข้ามาแล้วนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้กันด้วยนะคะอันนี้นะคะจะเป็นรถนะคะ6ล้อดำนะคะ มีทั้งหมดนะคะ5คันนะคะ ตอนนี้ที่เหลืออยู่นะคะ อันนี้จะเป็นรถ6ล้อดำอิซูซุ จดทะเบียนในปี 2557 นะคะคันนี้นะคะ อันนี้คือยังไม่ได้เก็บงานนะคะ อันนี้คือเก็บงานแล้วนะคะ เราจะเก็บสีเก็บงานให้สวยแบบนี้เลยนะคะ คันนี้นะคะเดี๋ยวต่อดำให้ใหม่นะคะ เป็น คอกรั้วเหล็กนะคะ3เส้นนะคะ อันนี้เปิดราคาอยู่ที่ 1,250,000 บาทนะคะ พร้อมเก็บสีเก็บงานให้นะคะ ใครเข้ามาดูแล้วนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้กันหน่อยนะคะ อันนี้นะคะจะเป็น6ล้อดำนะคะ เรามีทั้งหมดนะคะ5คันนะคะ เราเก็บสีเก็บงานให้ใหม่นะคะ อันนี้ให้ดูตามสภาพก่อนนะคะ ใครอยากดูนะคะ มาดูรถจริงได้เลยนะคะ ที่เต็นท์มาลองฟังมาลองขับได้นะคะ มาดูส่วนที่2กันนะคะ ตอนนี้นะคะ อันนี้6ล้อ อันนี้จะเป็น6ล้อเล็กนะคะ จะมีอยู่2คันนะคะ คันนี้จะเป็นแบบมีลิฟต์ท้ายนะคะ อันนี้นะคะ เป็นรถที่จดทะเบียนในปี 2557 นะคะ เปิดราคาอยู่ที่ 750,000 นะคะ จัดได้เต็มนะคะ ส่วนคันข้างหน้านั้นนะคะ จะเป็นรถ ตู้แดงนะคะ จะไม่มีลิฟต์ท้ายแต่ว่าตู้เปิดได้นะคะ ตู้เปิดได้2ทางนะคะ ข้างหลังกับข้างๆนะคะ อันนี้จดทะเบียนในปี 2000 นะคะ 400 548 นะคะ เปิดราคาอยู่ที่ 480,000 นะคะ จัดไฟแนนซ์ได้เต็มนะคะ เดี๋ยวเราจะมาดูโซนที่2กันต่อเลยนะคะ อันนี้ จะเป็นฮีโน่วิกเตอร์นะคะ เรามีหลายคันมากเลยนะคะ2คันแรกนี้นะคะ เป็นรถที่จดทะเบียนในปี 2000 นะคะ 558 นะคะ เปิดราคากันอยู่ที่ 1,850,000 บาทนะคะ จัดไฟแนนซ์ได้เต็มนะคะทุกคน อันนี้ใครเข้ามาแล้วนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้หน่อยนะคะ อันนี้นะคะเป็นฮีโน่วิกเตอร์นะคะ ที่จดทะเบียนในปี 2559 นะคะ รถสวยมากเลยนะคะ เป็นหน้ากระจังสีเทานะคะ เปิดราคาอยู่ที่ 1,890,000 บาทนะคะ จัดไฟแนนซ์ได้เต็มนะคะ ใครสนใจนะคะ มาลองฟังเสียงเครื่องได้ มาลองขับได้นะคะ อิซูซุนะคะ 3 คันนี้เป็นเดก้านะคะ 360 แรงนะคะ จดทะเบียนในปี 2557 นะคะ อันนี้นะคะ เฮียลดให้นะคะ 100,000 บาทนะคะ ถึงสิ้นเดือนนะคะ 1,780,000 บาทนะคะ ลดเหลือเพียง 1,680,000 บาทนะคะ จัดไฟแนนซ์ได้เต็มนะคะ คนไปไหนวะ เราจะไปดูโซนด้านหลังนะคะ ฝั่งนี้บ้างนะคะ อันนี้จะเป็นโซนของ Isuzu นะคะ Isuzu คันนี้นะคะ เก็บสีเก็บงานเสร็จแล้วนะคะ จดทะเบียนในปี 2557 นะคะ เปิดราคาอยู่ที่ 1,680,000 บาทนะคะ นี้นะคะจะเป็น Isuzu Deka นะคะ GXZ 360 แรงนะคะ ของเรานะคะมี 6 ล้อหัวลากด้วยนะคะ ของ Isuzu มีอยู่ 2 คันนะคะ ใครที่ไม่ได้ลากงานที่มันหนักนะคะ ก็มาดู 6 ล้อได้นะคะ อันนี้นะคะเป็นทดลองถ่ายทอดสดนะคะ คลิปแรกเลยนะคะ นี่Isuzu Deka นะคะ มีทั้งหมดนะคะ มากกว่า 10 คันนะคะ มีตั้งแต่ปีจดทะเบียนในปี 2555 ถึงปี 2558 แล้วก็มีปี 2559 ปี 61 แล้วก็ปี 63 นะคะ ใครสนใจนะคะ มาชมรถจริงได้เลยนะคะ มาคุยกันก่อนได้นะคะ ที่เต็นท์นะคะ แล้วก็ 6 ล้อตู้ 10 บานนะคะ เปิดตู้ได้ทุกบานนะคะ เราก็มีเหมือนกันนะคะ มีมากกว่า 10 คันเหมือนกันนะคะ ก็มีทั้ง Isuzu แล้วก็ Hino Victor นะคะ ก็ตัวนี้นะคะ เปิดราคานะคะ 1,380,000 บาท จัดไฟแนนซ์ได้เต็มนะคะ เป็นรถที่จดทะเบียนในปี 2561 นะคะ รถปีใหม่ๆอยู่เลยนะคะ ใครสนใจนะคะ มาลองฟังเสียงเครื่องมาลองขับได้นะคะ เรานะคะให้ดูตามสภาพก่อนแล้วเราจะไปเก็บสีเก็บงานให้นะคะ มาดูกันในโซนของ Volvo นะคะ Volvo นะคะ ก็มีตั้งแต่รถหน้าดำนะคะ หน้ากระจังตัวเก่าแล้วก็ตัวใหม่นะคะ ก็มีจดทะเบียนตั้งแต่ปี 2551 2553 2555 แล้วก็ปี 57 58 นะคะ แล้วก็ปีใหม่ๆเราก็มีเหมือนกันนะคะ นี่มาชมรถจริงกันได้เลยนะคะ รถเยอะมากนะคะ รถที่เต็นท์นะคะ มีมากกว่า 100 คันนะคะ อันนี้นะคะมี 440 แรงด้วยนะคะ แล้วก็มี 370 แล้วก็มี 400 นะคะ เหลืออยู่ 3 คันนะคะ สแกนเนียเราก็มีนะคะ อันนี้ให้ดูนะคะ รถคันนี้นะคะ เก็บสีเก็บงานเสร็จแล้วนะคะ รถสวยมากเลยนะคะทุกคน นี่ก็วันนี้นะคะ จะลากันไปแล้วนะคะ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์นะคะ กด Subscribe กดติดตามให้กับช่องด้วยนะคะ คะ เดี๋ยวจะมาไลฟ์สดให้ดูบ่อยๆนะคะ นี้ไปแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย อ๋อแล้วเขาออกจากไลฟ์ยังไงวะนี่